ปลาช่อน แนวไหนก็ได้นะครับ ปลาช่อนกับปลาช่อน ปลาบู ตัวสุดท้าย เกมเมื่อตะกี้ ชื่อว่าเกมปลาบู่ปลาช่อน เกมปลาบู่ปลาช่อนได้อะไรลูก
ได้สติ
อ้าวได้สติแล้วได้อะไรอีกลูก สมาธิได้อะไรอีกครับ ความว่องไวอะไรอีกลูก ไหวพริบ
ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จบพระธรรมเทศนา ใครได้ดวงตาเห็นธรรมครับ พร้อมมือจับหู1 2 3กลุ่มสัจจะนิมนต์ครับ พระมัญญาโกณัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
มนต์สะอาด นิมนต์ประชุมกันครับ นั่งลงถามเพื่อนสนิทว่าจะให้ใครเป็นกัปตันเรือเร็วเร็ว
เรือบุกมาแล้วระวัง
ให้ไวให้ไว เรือไก่ก็คือกลุ่ม กรุณาได้ไป 1,000 คะแนนครับอาจารย์ครับ
สิ่งที่ได้จากการเล่นเมื่อกี้นี้คือความสามัคคีและความร่วมมือของทีมแล้วก็
ได้ ความว่องไวสติสมาธิปัญญาครับ สามัคคีครับ
ในกลุ่มเราสามัคคีกันไหมครับ
สามัคคีครับ
ได้กี่คะแนนครับ
1,500
โอ้โหตอนแรกคิดว่าเราจะได้แชมป์ชนะได้ 2,000 คะแนนผลสุดท้าย
แพ้
เพราะว่า ประมาทไปนิดนึง กับตันทีมเรือเมื่อกี้ สอนเรื่องผู้นำและผู้ตาม สามเณรสร้างชาติ ครับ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 เจ๋ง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  เริ่มครับไป ช้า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 แต่ตัวลูกช้าแต่ตัว ช้าแต่ตัวช้าแต่ตัว ช้าแต่ตัว ช้าช้าช้าเร็ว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  โอ้โหประคับประคองให้ดีประคับประคองให้ดีครับ
สาว หากเรามาบรรพชาอุปสมบท พาพ่อแม่เข้าวัดฟังธรรม เราก็สามารถตอบแทนพระคุณพ่อแม่ได้หมดสิ้นได้ วันนี้ น้อง เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนผลลัพธ์มันก็เปลี่ยน ถ้าหากวันนี้เราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ชีวิตที่เหลืออยู่ ก็อยู่อย่างคนไม่มีเป้าหมาย การที่เราเข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนา เป็นระยะเวลาไม่มากแค่10 วัน หลายอย่างที่เราไม่ชอบเพราะเราไม่เคยทำหลายอย่างที่เราไม่ถูกใจเพราะที่บ้านไม่ได้เป็นแบบนี้ วันนี้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยการมาเป็นทายาทมาเป็นสามเณร ซึ่งจะเป็นผู้สืบทอดที่สำคัญของพระพุทธศาสนา จงภาคภูมิใจเถอะครับว่าวันนี้เราได้ทำความดีตอบแทน บิดามารดาของเราแล้ว
การสอนธรรมะผ่านกิจกรรมนะสำหรับน้องสามเณรนะในการบรรพชาครั้งนี้เป็นการสอนธรรมะภายใต้ทฤษฎีสี่สอที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ นะอันได้แก่แจ่มแจ้งจูงใจแกล้วกล้าและก็ร่าเริงนั่นเอง นะครูบาอาจารย์ทุกรูปนะก็เปรียบเสมือน หมอนะน้องสามเณรก็เปรียบเสมือนคนไข้ นะธรรมะต่างๆที่ได้สอนไปก็เปรียบเสมือนยา นะ หมอที่ฉลาดต้องปรุงยาให้มีรสหวาน เพื่อที่จะให้คนไข้ทานได้ง่ายขึ้นฉะนั้นการสอนธรรมะผ่านกิจกรรมนี้นะพระอาจารย์ทุกรูปก็ได้ปรุงยา นะผ่านกิจกรรมนะสอนธรรมะผ่านกิจกรรมเพื่อที่จะให้น้องสามเณรนั้น ได้รับรู้และเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง